สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้นะเป็นเรื่องของดาวย้ายแล้วนะช่วงเวลานี้นี่ดาวย้ายต่อๆกันเลยนะตั้งแต่วันที่รู้สึกจะ9เนาะ9ดาวพระเกตย้ายจากนั้นก็ ดาวศุกร์ย้ายดาวอาทิตย์ย้ายเนาะแล้วก็ล่าสุดดาวอังคารย้ายนะคะก็คือวันที่19ตุลานี่แหละนะดาวอังคารจะย้ายราศีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเนาะย้ายเวลา ย้ายวันที่19ตุลาเวลา 8:06 น.ส่งผล12ราศีแน่นอนนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยววันนี้ เล่าไปทีละลัคนาราศีเลยนะคะ ครบ12ราศีเลยนะคะในคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าลัคนาราศีไหนที่แบบโดดเด่นที่สุดในช่วงที่ดาวอังคารย้ายเนาะอ่ะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยเนื่องจากว่าดาวอังคารย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเพราะฉะนั้นราศีแรกเลยก็คือกรกฎเลยจ้ะนะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีแล้วส่งผล เรื่องของพลังงานชีวิตที่ดีนั่นหมายความว่า มีพลังค่อนข้างสูงนะมีอำนาจวาสนาบารมีดีนั่นหมายความว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีไฟอ่ะนะมีไฟมีกำลังที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างดีมีความพยายามมีความมุมานะมีความวิริยะอุตสาหะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหาก สนใจในเรื่องของงานที่เป็น ข้าราชการนะหรืองานประจำคุณจะสอบติดสอบผ่านสอบได้ได้บรรจุแน่นอนถ้าเกิดหางานอยู่ก็มีโอกาสได้งานถ้าเกิดว่าทำงานอยู่แล้วมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะถ้าทำธุรกิจจะเขาเรียกว่าพุ่งทะยานเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะจากไฟของคุณไฟในการทำงานของคุณนั่นแหละนะการเงินดีค่ะนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ต่อมาชาวลัคนาราศีมิถุนนะหลังจากที่ย้ายออกไม่ได้ส่งผลอะไรเพราะว่าส่งผลในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่า ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอาจจะดีขึ้นคุณอาจจะ หางานนะคุณอาจจะได้งานที่ ดีขึ้นตำแหน่งดีขึ้นการเงินดีขึ้นนะหรือว่าถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วอาจจะได้แบบ เงินพิเศษได้เบี้ยขยันอะไรอย่างเงี้ย ได้รางวัลพิเศษอะไรบางอย่างหรือถ้าทำธุรกิจก็เป็นไปได้เหลือเกินว่า ธุรกิจของคุณเนี่ยมันเติบโตนะหรือว่าลูกค้าลูกหาเข้าดีนะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรัวๆนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่อาจจะมีเพื่อนฝูงเป็นคนใหญ่คนโตคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเยอะหรือคุณอาจจะได้เดินทางบ่อยๆและได้เจอกับมี connection ดีอย่างนี้ละกันนะในช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายแล้วคุณจะมี connection ที่ดีมีโอกาสได้รู้จักคนมากและเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างสูงคนในครอบครัวก็จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะส่งผลให้ชีวิตมั่นคงมากๆนะการงานดีธุรกิจมั่นคงนะคะคนในครอบครัวดีอยู่ดีมีสุขคนในครอบครัวมีความมั่นคงทางการงานและการเงินนะชีวิตจะมีความมั่นคงหรือสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ในช่วงเวลานี้นะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย มีโอกาสได้งานใหม่นะหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เติบโตได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆได้สิ่งใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะหรือมีบริวารเพิ่มก็ได้นะคะนั่นหมายความว่าถ้าหางานคุณอาจจะได้งานที่แบบเป็นระดับที่เติบโตขึ้นมีลูกน้องมีบริวารถ้าทำงานอยู่แล้วอาจจะเริ่มรุ่งเรืองเนาะก้าวหน้าเติบโตมีลูกน้องบริวารเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าธุรกิจขยับขยายเติบโตทำให้มีบริวารเพิ่มมากขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วบริวารดีด้วยบริวารขยันขันแข็งจะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณให้คุณประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกุมสิ่งที่ต้องระมัดระวังระวัง ศัตรูคู่แข่งจะมีอำนาจ มีเขาเรียกว่า มีความใจร้อนมีความ มุทะลุค่อนข้างมากช่วงนี้ระวังคำพูดและการสื่อสารละกันเนื่องจากว่า หากพูดหรือสื่อสารไม่ดีหรือทำสิ่งไม่ดีเนี่ยจะทำให้ศัตรูคู่แข่งเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะพูดง่ายๆนะเพราะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังระวังคำพูดและการสื่อสารโดยเฉพาะคนที่เป็นศัตรูคู่แข่งของคุณหรือคนที่เขาหมั่นไส้คุณหรือว่าอิจฉาคุณน่ะอย่าไปพูดอะไรที่ไม่ดีเพราะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความขัดแย้งกับศัตรูคู่แข่งเลยนะ เนาะอ่ะครึ่งทางแล้วขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง ต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรนะช่วงเวลานี้เตรียมตัวให้ดีใครโสดอยู่ คุณอาจจะได้เจอคู่ที่เป็นคนในเครื่องแบบ หรือคนที่เป็นข้าราชการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคง นะมีโอกาสที่จะได้เจอคนเหล่านี้นะและในขณะเดียวกันน่ะ ถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีคนคุยอยู่แล้วช่วงเนี้ยคู่อาจจะแบบจดจ่อในเรื่องของการงานความมั่นคงเยอะหรืออาจจะมีความใจร้อนนิดนึงนะเพราะนั้นระวังในเรื่องของคำพูดและการสื่อสารกับคู่ให้ดีนะถ้าสื่อสารดีก็ไม่มีปัญหาแต่สื่อสารไม่ดีอาจจะทำให้แบบเกิดความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งกันได้เพราะว่าช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะมีความ มีแบบอารมณ์ร้อนนิดนึงเนาะอาจจะด้วยเขาอาจจะ คือคู่ของคุณอาจจะกำลังเติบโตก้าวหน้าแหละหรืออาจจะโฟกัสในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเขาอาจจะไม่ได้หวานแหววหวือหวาหรือเขาอาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างถ้าพูดจาไม่ดีต่อกันอาจจะบั่นทอนกันได้หรือกลายเป็นว่าทะเลาะกันได้เหมือนกันเนาะ เพราะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารละกันนะถ้าเกิดโสดอยู่มีเกณฑ์ได้เจอคู่ที่เป็นคนที่แบบว่า มีความเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในตัวเองหรือเป็นคนในเครื่องแบบเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายสิ่งที่ต้องระวังคือระวังเรื่องของสุขภาพอย่ารีบร้อนอย่าเร่งรีบอย่าทำอะไรเร็วจนเกินไปมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเพราะความรีบร้อนความใจร้อนของคุณนั่นแหละนะ เพราะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังคือระวังเรื่องสุขภาพเลยระวังความใจร้อนใจเร็วความรีบร้อนของคุณทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนาะเพราะนั้นระวังเรื่องนี้นิดนึงละกันนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศีแล้วเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรือง ถ้าหวังสอบติดสอบผ่านสอบได้บรรจุอะไรเรื่องของการงานนะคุณทำได้แน่นอนช่วงเวลานี้ถ้าหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาหรือหวังในเรื่องของการทำงานต่างประเทศมีโอกาสว่าคุณจะได้ไปช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของความก้าวหน้าหรือชื่อเสียงนะมีโอกาสติดยศติดตำแหน่งได้ยศเลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรเงี้ยมีโอกาสเลยนะจะมีความเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองค่อนข้างมาก ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวอังคารย้ายแล้วเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าคุณจะมีงานที่มั่นคง หางานอยู่ได้งาน ทำงานอยู่งานมั่นคงมากทำธุรกิจธุรกิจมั่นคงมากนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะพูดง่ายๆนะคะแล้วก็ยิ่งขยันยิ่งมียิ่งขยันยิ่งประสบความสำเร็จ เนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันนะต้องบอกเลยว่าคุณจะได้โชคลาภจากความมุมานะความวิริยะอุตสาหะหรือความพยายามของคุณมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสได้ลาภลอยลาภ มันอาจจะไม่เชิงว่าเป็นลาภจากการทำงานก็ได้จากการงานก็ได้จากธุรกิจก็ได้นะหรือลาภลอยก็มีโอกาสมันได้เพราะความสามารถเพราะศักยภาพหรือความมุมานะความวิริยะอุตสาหะความตั้งใจของคุณนั่นแหละหรือความขยันของคุณนั่นแหละนำพาให้คุณมีโอกาสได้รับโชคลาภเป็นของขวัญเป็นรางวัลด้วยนะคะสุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้ให้ระวังคำพูดการสื่อสารของตัวเองระวังความประพฤติของตัวเองระวังความประมาทของตัวเองคือถ้าเกิดว่าพูดดีสื่อสารดีคุณจะอาจจะได้แบบเติบโตในทางโซเชียลหรือทางออนไลน์หรือทางแบบโกอินเตอร์ไปเลยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารไม่ดีพูดไม่ดีคิดไม่ดีเนี่ยมันเหมือนมันจะพังเพราะตัวเองอะ ความใจร้อนความใจเร็วความแบบประมาท ความประพฤติที่ไม่ดีของคุณอะไรต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลกับคุณได้อย่างง่ายดายในช่วงเวลานี้เนาะ มีโอกาสจะเกิดความเสียหายเพราะความประพฤติความประมาทของตัวเองความใจร้อนความใจเร็วความ อารมณ์ร้อนเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังตัวเองนะให้ระวังตัวเองอย่าใจร้อนอย่าใจเร็วอย่ารีบร้อนอย่าแบบมุทะลุอ่ะนะแล้วมันจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะแล้วยิ่งพูดดีจะส่งผลดีในเชิงตรงกันข้ามมากกว่าด้วยนะคะก็ระวังตรงนี้ด้วยละกันเนาะครบถ้วนทั้ง12ราศีทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปนิดนึงว่า ราศีที่โดดเด่นที่สุดนะก็วันนี้มี6ลัคนาราศี6ลัคนาราศีและ5วันเกิดที่โดดเด่นที่สุดเลยนะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามีชื่อเสียงหลังจากที่ดาวอังคารย้ายราศี19ตุลาเวลา 8:06 น.จากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎได้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎพิจิกตุลกันมีนเมษนะคะส่วน5วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารพุธศุกร์และก็เสาร์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ5วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ โดดเด่นที่สุดนะเป็นอันดับต้นๆอย่างนี้ละกันแต่จริงอันดับอื่นก็ดีนะแต่โดดเด่นในเรื่องของแบบความก้าวหน้าความมีชื่อเสียงการเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็จะโดดเด่นที่สุดก็สรุปกรุ๊ปมาให้อย่างนี้ละกันนะคะที่ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาโดดเด่นเหลือเกินในช่วงเวลาที่ดาวอังคารย้ายราศี19 ตุลาเป็นต้นไปนั่นเองนะโอเค ครบถ้วนกระบวนความทั้ง16 12 ไม่ใช่16 12 ราศีนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย